และคันนี้นะครับสิ่งที่พิเศษนะครับไมล์น้อย ไมล์น้อยไม่พอนะครับรถเดิมทั้งคันเดิมสนิทนะ นี่นะครับเดิมสนิทนะครับทุกจุดไม่มีขันไม่มีขยับแต่สิ่งที่ท่านจะได้จากเราคือ1รถสวยรถไมล์น้อยนะครับสภาพแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าในตลาดหายากมาก หลายคนนะครับคงคิดว่า E300 BLUETEC HYBRID ราคาแบตค่าตัวเกือบล้าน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 แต่จริงๆไม่ใช่นะครับอย่าเพิ่งรีบนะครับดูให้จบคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอแนะนำก่อนนะครับผมชื่อหนึ่งนะครับวันนี้มาจากร้านแตงโมคาร์จะเอาตัว E300 BLUETEC คันปี 2015 ตัวนี้นะครับมาแนะนำและ present นะครับ ก่อนอื่นเราต้องมาดูก่อนนะครับว่าตัวนี้เป็นตัว facelift ตัวสุดท้ายนะครับปี 2015 กันเลยทีเดียวนะครับมาด้วย กับเจ้า E300 นะครับ BLUETEC HYBRID นะครับ AMG นะครับตัวนี้นะครับก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับได้สีขาวด้วยนะครับสีขาวหลังคาดำหมายความว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวหลังคาแก้วนะครับมาดูจากข้างหน้ากันเลยนะครับตัว AMG นะครับจะเป็นลักษณะชุดแต่งนะครับสเกิร์ตรอบคันแล้วก็ข้างหน้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นครีบฉลามออกมาแล้วก็เคลือบโครเมียมนะครับมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วย นะครับและก็ได้ไฟนะครับ LED นะครับ Intelligent Light System นะครับตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ LED Intelligent Light System นะเป็นไฟรุ่นใหม่นะครับของเบนซ์ซึ่งดูสวยงามมากนะครับตัวนี้มันก็จะมีแสงไฟนะครับเป็นไฟ Daylight นะครับเวลาเราขับขี่นะครับ ส่วนด้านข้างนะครับมองจากมุมข้างก็ดูสวยเหลือเกินนะครับเพราะใช้ล้อนะครับขนาด 18 เป็นล้ออลลอยของ AMG นะครับสวยงามนะครับนี่นะครับแข็งแรงทนทานแน่นอนนะ AMG นะแล้วก็ชุดเบรกนะครับก็จะเป็นของ AMG เหมือนกันนะครับจานก็จะเจาะรูนะครับเพื่อในการหยุดรถที่ดีขึ้น นะครับ สิ่งที่ผมพูดไปเบื้องต้นนะครับเมื่อกี้นะครับต้องขอเอ่ยกันเลยแล้วกันนะครับว่าหลายคนนะครับก็กลัวกันนักหนานะครับว่ารถคันนี้นะครับแบตมันเกือบล้าน ข่าวนะครับ 700,000 บ้าง 800,000 บ้างนะครับโดยที่สรุปออกมาแล้วก็อยู่ที่ประมาณเกือบ 800,000 แบตเตอรี่ทั้งระบบแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ ต้องขอบอกแบบนี้นะครับว่าณปัจจุบันนี้นะครับ ก่อนหน้านี้อีกต่างหากนะครับ เอาแบตก้อนใหม่กันเลยนะครับเปลี่ยนทั้งระบบเซ็ตทั้งระบบนะครับอยู่ที่ประมาณ 210,000 บาทนะครับไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปตกใจนะครับ หรือว่าตอนนี้อาจจะไม่ถึงซะด้วยซ้ำสำหรับตัว BlueTEC นะ BlueTEC Hybrid แยกกันนะครับ BlueTEC Hybrid ประมาณ 210,000 นะครับแต่ถ้าเป็นตัว plug-in แบบเสียบไฟได้นะครับก็อยู่ประมาณ 180,000 ตัว plug-in แบบเสียบไฟได้นะครับก็จะวิ่งนะครับเสียบไฟก็จะวิ่งอยู่ประมาณ 30 หน่อยๆนะครับกิโลเมตรต่อลิตร และคันนี้นะครับสิ่งที่พิเศษนะครับไมล์น้อย ไมล์น้อยไม่พอนะครับรถเดิมทั้งคันนะรถใหม่นะครับคันนี้ก็อยู่ประมาณ 4,900,000 นะครับเพราะว่ามันเป็นตัว E300 BLUETEC Hybrid AMG Dynamic หมายความว่ามันท็อปสุดของในรุ่นนะครับถามว่าท็อปสุดของในรุ่นนะครับตัวนี้มีอะไรบ้างอันดับแรกเลยนะครับช่วงล่างนะครับ AMG จะไม่เหมือนกับรุ่น ทั่วไปนะครับและก็ความสวยงามนะครับก็คือรุ่นธรรมดาจะไม่มีหลังคาแก้วตัวนี้จะเป็นหลังคาแก้วและเปิดได้ด้วยนะครับและก็จะมีกล้อง360องศานะครับข้างในเดี๋ยวก็จะพาไปชมกัน นะอ่ะมาดู ลายเส้นของเขาดีกว่า สีขาวนะครับเป็นสีที่สวยมีมิตินะครับลายเส้นของเขานะครับคมมากนะครับจากซุ้มล้อหน้านะครับจนไปถึงข้างหลังดูนะครับท่านลูกค้าครับ ผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่าผมยังชอบเลยนะครับกับรถคันนี้ ชอบนะครับและก็ รู้สึกว่าขับแล้วมันเกาะถนนนะครับเกาะถนนไม่ว่านะครับขับแล้วหล่อ แล้วราคาหายไปทั้ง3ล้านนะคันนี้ราคาหายไปทั้ง3ล้านนะครับวันนี้ผมขายแค่ 1,59,000 บาทนะครับ 1,59,000 บาทได้รถสภาพสวยเดิมทั้งคันไมล์น้อยนะครับสนใจติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0959525562 นะครับมาดูต่อนะครับกระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวตัวรถนะครับแล้วก็ฝังด้วยลายเส้นนะครับไฟเลี้ยวนะและข้างล่างตรงนี้มันคืออะไรมันคือกล้อง มันคือกล้องครับท่านลูกค้าครับเพราะมันจะมีกล้อง360องศานะครับและก็มีโครเมียมนะครับขอบประตูนะ แล้วก็ขอบประตูตรงเสากลางนะครับจะเป็นดำเปียโนนะครับดำเงา สีขาวตัดกับสีดำตัดโครเมียมนะครับมันดู luxury สุดๆมันดูสวยสุดๆมันดูแบบว้าวอ่ะเห็นแล้วผมรู้สึกว่าว้าวมากนะว้าวไม่พอ นะครับ กุญแจนะครับเป็นแบบ keyless แต่ไม่มีปุ่ม มาดูใกล้ๆครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับเป็นแค่สี่เหลี่ยมเฉยๆนะครับแตะเข้าไป นะครับตัวนี้นะครับนี่นะครับเป็น keyless นะตัวนี้นะครับ สามารถล็อกรถได้ นะครับค้างไว้นะครับเพราะเราถือกุญแจไว้อยู่นะ นะครับมือจับของเขานะครับก็จะเป็นตรงกลางจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่ข้างๆด้านบนนะครับจะเป็นโครเมียมเปิดมาเสร็จนี่ผมว้าวเลยนะครับ ว้าวเลยครับ นะหนังก็จะเป็นหนังสีน้ำตาลเข้มนะครับสีโอโก้แล้วก็มือจับเปิดประตูนะครับก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับนี่ปรับเบาะนะครับอยู่ตรงนี้ปลดล็อกนะครับ memory เบาะ3 memory ด้วยกัน นะครับเบาะก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับเป็นเบาะตัวใหญ่นะค่อนข้างจะนั่งสบายภายในคอนโซลนะครับสีดำตัดด้วยสีเงิน นะครับมีโครเมียมนิดหน่อยนะครับและก็ฝังนาฬิกาไว้ตรงกลางนะครับมันเป็นเอกลักษณ์นะครับของรถฝั่งยุโรป รถคันนี้นะครับระบบเกียร์จะไปอยู่ที่แผงคอพวงมาลัยนะครับจะใช้ระบบเกียร์7 speed แล้วนะครับและเป็นพวงมาลัย AMG เดี๋ยวค่อยไปอธิบายฝั่งนู้น นี่นะครับข้างหลังเบาะนะครับเหมือนไม่มีคนนั่งเลยนะ ต้องบอกแบบนี้กันเลยนะแล้วก็มีแอร์นะครับมีแอร์ที่เสาข้างหลังให้มาแบบจัดเต็มนะครับเวลาเราจะดึงม่านนะครับม่านก็จะเป็นแบบ manual จะดีกว่าระบบไฟฟ้าตรงที่มันจะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องมอเตอร์ ดึงนะครับเกี่ยว จบ ถ้าเป็นไฟฟ้านะครับโอ้โหสวิตช์ไฟไม่ติดบ้างอะไรบ้างนะครับก็ ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแต่มันแพงกว่าแต่รุ่นนี้เลือกใช้เป็น manual นะครับ มาต่อกันครับข้างหลัง มาต่อกันนะครับข้างหลังนะครับเป็น E300 นะครับแล้วก็ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ LED นะครับเป็นแบบ3มิติแล้วจะดูสวยงามดูเต็มขึ้นนะครับเวลาเราขับรถตามหลังคันนี้นะครับเห็นโอ้ยมันบั้นท้ายมันสวยงามเหลือเกิน นะสวยงามจริงๆนะครับและปลายท่อนะครับออก2ฝั่งนะครับมีเซ็นเซอร์มาให้4จุด นะครับ4จุดนะครับเฉพาะข้างหลังนะแต่ด้านข้างยังมีนะครับซ้ายขวา ก็คือเซ็นเซอร์รอบคันนะครับเซ็นเซอร์รอบคันเนี่ยครับ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ แล้วก็ดูไฟท้ายของเขานะครับสวยงามมากไม่มีรอยแตกรายงามไม่มีรอยน้ำเข้านะครับเพราะรถคันนี้นะครับสวยจริงๆและได้ยางนะครับผมบอกได้เลยว่าได้ยางของมิชลินยังใหม่อยู่เลยครับปี 2021 ยางมิชลินใหม่ๆบอกได้เลยนะครับว่าคุ้มกับคุ้มนะครับใครได้รถคันนี้ไปนะเดี๋ยวผมพามาดูต่อกันข้างหน้า เปิดมาเสร็จปุ๊บนะครับจะต้องมีนะครับ ตัวนี้นะครับ เพจรถนะครับบอกเลขตัวถังนะครับบอกต่างๆนะครับสครับเพจนะครับ Mercedes-Benz นะ เบาะนะครับจะปรับดันหลังดันอะไรได้นะครับปรับจากตัวนี้นะครับแต่ถ้าเกิดปรับที่นั่งก็คือตัวนี้นะครับเป็นรูปเบาะนั่งนะครับรถ คันนี้นะครับจะอยู่ที่แผงประตูส่วนมากเบนซ์จะอยู่ที่แผงประตูเพราะรถยุโรปฝรั่งจะตัวใหญ่ ถ้าเสียบไปข้างตัวนะครับข้างเบาะมันบางทีมือติดนะ แล้วก็พวงมาลัยก็จะได้เป็นพวงมาลัย MG นะครับแล้วก็มี paddle shift ซ้ายขวา และอีกอย่างนะครับได้หลังคาดำ หลังคาดำมาพร้อมกับม่านหลังคาม่านหลังคาก่อนครับ นี่คือม่านนะครับ ม่านมันจะวิ่งสองฝั่งนะครับ ม่านจะวิ่งสองฝั่งแต่รถคันนี้ผมบอกได้เลยว่ายังใช้ได้กันอีกยาวๆนะครับเพราะลูกค้าเช็คกันมาตลอดเดี๋ยวให้ดู นะครับปกตินะครับเขาจะไม่ให้ดูกันของแบบนี้ ผมให้ดูเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับล่าสุดเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ออกจากเบนซ์นะครับ เป็น บริษัทเมโทรออโต้เฮาส์นะครับจำกัด อยู่ที่พระราม2นะครับแขวงแสมดำนะครับเขตบางขุนเทียนนี่เองศูนย์เบนซ์นะครับเบนซ์พระราม2นะ นี่ใบเสร็จนะให้ดูกันเลยนะ ไม่ได้มาโกหกกันนะครับ รถคันนี้เข้าศูนย์ตลอดนะครับแล้วก็เลขไมล์ 70,000 กว่าโลนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ได้ ลำโพงนะครับครบเซตของฮามาเกดอนลำโพงรุ่นนี้นะครับก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเสียงมันเพราะเหลือเกินนะครับเพราะจริงๆนะ ขึ้นมาเสร็จปุ๊บ หัวชนไหม170 กว่าไม่ชน นะครับแล้วก็เวลาเราเปิดม่านนะครับ ข้างหลังนี่ก็จะรู้สึกโล่งนะครับ ก็จะรู้สึกโล่งนะครับ นี่ก็ที่วางแขนสามารถพับออกมาเป็นที่วางแก้วได้เห็นไหมครับแล้วก็มีช่องแอร์ที่ว่าปรับแรงลมปรับอุณหภูมิได้แอร์แบ็กผมต้องบอกก่อนนะครับว่าแอร์แบ็กรอบคันจริงๆข้างหน้านะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับผมบอกว่าอย่างน้อยๆต้องมี อย่างน้อยๆนะครับจะต้องมีสัก8ใบนะครับรถรุ่นนี้นะ เพิ่มมาที่เบาะด้วยนะครับแอร์แบ็กอยู่ที่เบาะนะครับซูมไม่เห็นหน่อย นะครับ นี่นะครับแอร์แบ็ก นะ นะครับ แล้วก็ดูนะครับรางกระจกต่างๆนะครับ ไม่มีนะครับรอยชำรุดเสียหายต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะปิดให้ดูนะครับในความนิ่งของเขานะครับเห็นไหมครับ เดินเรียบๆไม่มีสะดุดนะครับแล้วก็ปิดนะครับปิดตัวเห็นไหมครับลงสนิทน้ำไม่มีรั่วนะครับแล้วก็ปิดม่าน นะครับปิดม่านนะครับก็จะวิ่งสองฝั่งกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมต่อกันในห้องเครื่องนะครับผม ว้าว ว้าวจริงๆนะครับ ที่ผมว้าวนะครับ ท่านผู้ชมครับผมต้องเรียนแจ้งแบบนี้นะครับว่าทำไมถึงว้าวนะครับรถวิ่งมา 74,000 โลนะครับห้องเครื่องต้องเป็นลักษณะนี้ มันต้องใหม่ตามสภาพตามเลขใหม่เพราะรถไม่ได้ใช้งานมาหนักนะครับแล้วก็ส่วนนะครับ ตามนะครับแก้มต่างๆน็อตต่างๆนะครับต้องเดิมสนิทเป็นลักษณะนี้นะครับเดิมสนิทนะ นี่นะครับเดิมสนิทนะครับทุกจุดไม่มีขันไม่มีขยับนะครับน็อตโช้คเบ้าโช้คต่างๆแต้มสีอยู่ น็อต ABS นะครับเห็นไหมครับเดิมหมดนะครับ รถคันนี้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับทำการตรวจเช็คตลอดนะครับเข้าศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์นะครับสามารถเช็คกันได้นะครับประวัติและสีเดิมฝากระโปรงเดิมนะครับสภาพนี้ สิ่งที่ผมอยากบอกกับท่านลูกค้าที่น่ารักที่ทุกท่านเลยนะครับว่าทำไมคนก็ถึงชอบกันมากกับเจ้า E300 BLUETEC Hybrid AMG Dynamic คันนี้ หนึ่งนะครับเรื่องราคาที่มันตอบโจทย์เหลือเกินกับตอนนี้2นะครับเรื่องสมรรถนะ เรื่องความหล่อความสวยออปชั่นต่างๆนะครับและก็คันนี้นะครับได้เครื่องยนต์ 2001 ดีเซลผสมผสานกับ BLUETEC HYBRID สามารถทำแรงม้านะครับได้ถึง204 ตัวกันเลยทีเดียว ความเร็วนะครับ ความเร็วซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับว่ารถรุ่นนี้นะครับสามารถทำความเร็วได้ถึง240 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงกันเลยทีเดียว และ สิ่งที่สำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับรถคันใหญ่ๆบอดี้หนักๆแบบนี้มันสามารถประหยัดน้ำมันได้ถึง 23.81 กิโลต่อลิตร กันเลยทีเดียวนะครับก็ใครที่อยากได้ขับรถยุโรปบอดี้ตัวถังแข็งแรงนะครับและหรูหราสวยงามสมรรถนะดีประหยัดน้ำมันแนะนำเลยครับ E300 BLUETEC HYBRID AMG Dynamic คันนี้นะครับในราคาปี 2015 เท่าไหร่ดีครับ ในราคาปี 2015 1,590,000 บาทรถคันนี้จัดได้ถึงล้าน4ล้าน5สบายๆ1,400,000 1,500,000 มันยังกู้ยอดไฟแนนซ์ได้อยู่นะครับแต่วันนี้ร้านแตงโมคาร์ขายแค่ 1,059,000 บาท 1,059,000 บาทผ่อนเดือนละตกประมาณ 20,000 บาทนะครับผ่อนสบายๆกู้ไฟแนนซ์เต็มก็ได้กู้เกินก็ได้หรือลูกค้าอยากดาวก็ได้ แต่สิ่งที่ท่านจะได้จากเราคือ 1 รถสวยรถไมล์น้อยนะครับสภาพแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าในตลาดหายากมากใครสนใจนะครับติดต่อผมมาเลยนะครับผม1แตงโมคาร์ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0959525562 นะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับเรื่องไหนที่รู้ก็จะตอบให้เลยเรื่องไหนที่ไม่ทราบก็จะไปค้นหาและมาตอบท่านลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับบอกได้คำเดียวนะครับอยากดูแลท่านจริงๆและอยากให้ท่านลูกค้าทุกท่านได้รถสวยๆจากแตงโมคาร์วันนี้นะครับขอจากกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ